รีวิวหอนอกลาดกระบัง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dream Ponypig Channel เย้ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหอที่ใกล้ๆกับมอลาดกระบังนะคะ ซึ่งอยู่เกกี2ค่ะ เป็นหอที่เข้าร่วมในเครือข่ายของสจลค่ะ หรือว่ามอลาดกระบังนั่นเอง หอนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านพงศักดิ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหอข้างในกันเลยไป ตอนนี้เราอยู่ชั้น 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าห้องเพื่อนเราเนี่ยมีอะไรบ้างไป สิ่งอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยอย่างแรกของเราก็คือกลอนประตูนั่นเอง มี2กลอนด้วยกันเลย นี่ ล็อกแบบนี้เลย อันเนี้ย ก็เปิดเข้ามาไม่ได้นะคะ อันที่2ก็จะเป็นมีหน้าต่างข้างหน้านะคะ นี่เป็นบานเกล็ด เขาจะมีระบบ safety ของเขานี่เป็นบานแบบนี้เลย เราสามารถเปิดบานเกล็ดได้ถ้าเราเปิดพัดลมนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกถัดมานะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ติดผนังแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้ดูดีค่ะ ถัดมาจะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นะคะนี่เก้าอี้ที่เพื่อนได้ก็จะเป็นแบบนี้ ถัดมาก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะโชว์ห้องน้ำค่ะ นี่ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูระเบียงข้างนอกกันดีกว่า นี่ด่านแรกเขาก็จะมีมุ้งลวดนะคะสำหรับเราเปิดพัดลม ไปค่ะ ข้างนอกนะคะ มีตะข่ายดักนกไว้ให้เราด้วยไม่ให้นกมาขี้ที่ห้องเรานะคะ ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย สามารถเอาราวตากผ้าใหญ่ ๆ มาวางได้เลยนะคะ สามารถซักผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีที่เทน้ำตรงนี้สบายมาก ซักสบายเลย สรุปหอบ้านพงศักดิ์นะคะ ที่สามารถอยู่ได้2คนแถมยังมีแอร์แล้วก็พัดลมแถมมาให้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าน้ำประปาต่อหน่วยอยู่ที่ 18 บาทต่อหน่วย ค่าไฟต่อหน่วยอยู่ที่ 7 บาทต่อหน่วยเท่านั้นนะคะ ส่วนถ้าใครจ่ายค่าหอล่าช้าได้ไหมได้ค่ะ แต่ถูกปรับวันละ 50 บาท ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อยากให้รีวิวหออีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย